วันนี้นะครับพี่ไปก็จะมาตอบคำถามว่านักเรียนที่เรียน GED หรือสอบเทียบ GED เนี่ยนะครับเด็กผู้ชายนะครับหรือว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยนะครับที่ต้องการจะเรียนรอดอนะครับสามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับเคสแรกเลยก็คือพี่ไปแนะนำก่อนนะครับว่าใครที่ กำลังจะออกจากโรงเรียนตอนม.3 เนี่ยนะครับแล้วประสงค์จะเรียนรอดอเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยสมัครให้เสร็จสิ้นนะครับนั่นหมายความว่าให้เรามีชื่ออยู่ในโรงเรียนนั้นก่อนอย่าเพิ่งลาออกนะครับดำเนินการสมัครรอดอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีชื่อ แล้วก็จะมีศูนย์ฝึกนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแจ้งกับทางอาจารย์ที่รับผิดชอบนะครับว่าเราจะมีการ ย้ายนะครับเพื่อที่จะไปสอบเทียบอันนี้เราก็สามารถที่จะ continue การเรียนรอดอต่อได้นะครับแต่ทางศูนย์ฝึกเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนวันเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนตารางเรียนของเรานะครับซึ่งอาจจะไม่ตรงกับเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนเดิม อันนั้นเคสแรกนะครับต่อไปเคสที่2ก็คือน้องอายุ16แล้วใช่ไหมลูกแล้วน้องก็สอบเทียบ GED ผ่านครบได้ diploma ได้ transcript เรียบร้อยแล้วแล้วบางคนก็ได้มหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งนะครับเจตจำนงในการเข้าไปเรียนรอดอนะครับกับทางอาจารย์รับผิดชอบนะครับหรือองค์กรที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนั้น ที่เราสามารถที่จะสอบเข้าได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีเคสประมาณนี้นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยถามพี่ไปมาพี่ไปก็เลยรวบรวมเอาข้อมูลนะครับจากเด็กๆนะครับที่เป็นลูกศิษย์พี่ไปที่เขาจบไปแล้วเนี่ยได้มาแชร์ให้ทราบกันนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วสามารถเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีเคสที่3เคสที่3เนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ homeschool มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยนะครับบางบ้านก็จะจดบ้านเรียนนะครับกับทางเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมเราก็จะมีหลักฐานตรงนั้นแหละนะครับหรือบางคนก่อนมาเรียน GED ก็สอบกศนมาก่อนก็สามารถทำได้นะครับซึ่งเราก็จะมี status อยู่ในเขตพื้นที่การศึกษานั้นๆแล้วก็เขาเนี่ยนะครับก็จะประสานหาศูนย์เรียนรอดอซึ่งเป็นโรงเรียนใกล้บ้านเราหรือโรงเรียนใกล้เขตเนี่ย เพื่อที่จะ offer เรานะครับเอาเป็นว่าพี่ไปขอทิ้งนะครับช่องทางการติดต่อเอาไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเนี่ยก็ ถามเขาตรงๆได้เลยนี้นะครับ